แต่เราอะใจเราเราคงเป็นทุกข์แหละครับโดนรังเกียจโดนเดียดฉันเราก็เป็นมนุษย์นะเราก็มีความทุกข์ได้ในความทุกข์อะมันมีเหตุอยู่เหมือนกันเราก็มาดูดีๆว่าเหตุเนี่ยมาจากข้างในเราด้วยไหมเราอาจจะไม่ใช่เหตุทั้งหมดนะครับแล้วก็ก็หลายๆปัจจัยว่าเอ๊ะเพื่อนบ้านเราเขาก็อยู่ดีๆทำไมถึงมารังเกียจเดียดฉันเราที่ผมบอกว่าส่วนใหญ่อะเขาอะด้วยความกลัวความไม่รู้การสื่อสารมันสามารถทำได้จำกัดนะครับและด้วยช่วงโควิดความไว้วางใจมันก็ก็ต่ำกันอยู่แล้วความระแวงก็เยอะข้อมูลที่ได้มันก็ หลากหลายมากเลยแต่ละคนเนี่ยตัดสินใจหรือมีทัศนคติอะไรที่หลากหลายกันไปในปัญหาหลายๆอย่างเนี่ยมันมีส่วนหนึ่งที่เราแก้ได้แน่ๆคือที่ตัวเราแล้วบางครั้งการแก้ที่เราเนี่ย ทำให้ปัญหาเนี่ยไม่เป็นปัญหา ยกตัวอย่างว่าการไปด่ากลับหรือการไปสวนกลับเนี่ยผมยกตัวอย่างครับนะมันอาจจะทำให้เราสะใจทำให้รู้สึกว่าเรามีตัวตนเราเราไม่ได้ nobody เหมือนกัน ว่ามาตัวก็ว่ากลับได้แต่ถ้ามองในอีกแง่หนึ่งเนี่ยก็เหมือนคนสาดน้ำร้อนกันไปกันมาแสบเจ็บทั้งคู่อะครับเหมือนว่าเขาสาดมาเราที่บอกว่าเราอาจารย์บอกว่าเราไม่รับเราไม่โดนเราก็ไม่ได้ไม่เลยก็หลบนะครับนะเขาก็เหนื่อยนะครับการที่เรา เกลียดใครการที่เรารังเกียจใครการที่เราไปตำหนิใครเนี่ย เอาเข้าจริงพลังชีวิตมันหมดนะครับมันไม่ใช่ไม่หมดนะการที่เรากลัวอะไรบางอย่างเกลียดอะไรบางอย่างเนี่ย เหนื่อยเครียดแล้วก็เป็นทุกข์นะครับคนที่เป็นแบบนั้นเองเป็นทุกข์ครับ ทำไมเราต้องเอาความทุกข์ของคนอื่นมาเป็นความทุกข์ของเรายกตัวอย่างผมว่านะเราเราสามารถเมตตาเขาได้พูดง่ายๆว่าเออเขาไม่เข้าใจเขา อาจจะมีปัญหาอะไรของเขาเขาอาจจะมีปัญหาหลากหลายที่มันทำให้เราไม่สื่อสารกันได้หรือเขาไม่สามารถเข้าใจได้อย่างเงี้ยนะครับนะถ้าถ้าเราสามารถมองเห็นเพื่อนมนุษย์ว่า เออน่ะเขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเขาก็มีกิเลสได้ทำผิดพลาดได้เป็นคนไม่ดีได้เราเองก็เหมือนกันเราก็ผิดพลาดได้หรืออะไรเงี้ยสู้เรามาพัฒนาตนเองเราดีไหมนะครับนะเช่นว่าเราก็สำรวจตัวเองนะเอ๊ะเราทำอะไรไม่ดีจริงหรือเปล่าเรามีส่วนที่ทำให้อยู่ในปัญหานั้นหรือเปล่าถ้าไม่มีผมก็บอกว่าเราไม่ควรจะเป็นเป็นทุกข์ด้วยอย่าไปเอาทุกข์ของคนอื่นเนี่ยมาทำให้ตัวเองเนี่ยทรมานนะการที่เรา เข้าใจคนอื่น เห็นอกเห็นใจเขาให้อภัยนะครับนะเราไม่ไปติดยึดอยู่อย่างนั้นนะครับนะการที่ยังผูกโกรธเขาอยู่อีกนะนอกจากบอกหายแล้วยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยยังไปผูกไว้อีกเนี่ย อันเนี้ยผมว่ามันทำให้มัน ใช้ถามว่าไงล่ะ ร้อนอ่ะชีวิตมันเร่าร้อนมันทรมานนะครับนะ